สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่อง เรื่องที่หมอจะชวนคุยในวันนี้ เป็นเรื่องที่ว่าจะหวานก็หวาน จะขมก็ขม นั่นก็คือเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ ความรักเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ความรักในฐานะหนุ่มสาว ความรักในฐานะพ่อแม่ หรือความรักรูปแบบอื่นๆ ซึ่งหมอเรื่องที่หมอจะมาคุยในวันนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประเด็นความรักในเรื่อง romantic relationship หรือความรักของหนุ่มสาวนั่นเอง ในปัจจุบันนะคะ แล้วเราก็จะได้ยินข่าวมามากมายว่าดาราเนี่ยรักๆเลิกๆคบกัน และหรือบางคนเนี่ยก็จะมีโลกหลายใบนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับเรา อย่างเช่นการที่เรามีคนรักคนหนึ่ง เราเข้าใจว่าตัวเราเองเนี่ยรักกับเขากันแค่สองคน แล้วเราบังเอิญไปพบทีหลังว่าเขามีโลกใบอื่นๆอยู่ด้วย แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ รักก็ยังรักอยู่ แค้นก็แค้น ก็ไม่รู้จะจัดการกับชีวิตยังไง วันนี้หมอจะมาแนะนำวิธีคิดให้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่า แล้วพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยว่าคนรักของเราเนี่ยมีโลกหลายใบ สิ่งที่ตามมาก็คือใจของเราที่จะแตกสลายค่ะ เมื่อใจเราแตกสลายก็คือเป็นการกระบวนการสูญเสียอย่างหนึ่งหรือ loss reaction นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องผ่านขั้นตอนของการสูญเสีย ห้า ขั้นค่ะ ขั้นแรกก็คือเราจะปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรือ denial อย่างเช่นการที่เราไปเจอแชทของคนรัก แล้วก็อาจจะคิดว่าอ๋อเขาคงส่งผิดมั้ง เราคนรักของเราก็คงไม่ได้มีคนอื่น ขั้นตอนที่สองที่จะต้องก้าวข้ามผ่านก็คือ ขั้นตอนการโกรธนั่นเองค่ะ เราก็จะรู้สึกโกรธ โกรธคนรัก หรืออาจจะโกรธตัวเราเอง โทษตัวเองว่า เอ๊ะ ไม่ดีพอหรือเปล่า เขาถึงต้องไปมีคนอื่น แล้วขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือขั้นตอนของการต่อรองหรือบาร์เกน ก็คือเราก็อาจจะคิดว่า เออ การที่คนรักเนี่ยไปคุยกับคนอื่นเนี่ย เขาก็อาจจะคุยแค่แป๊บเดียว ไม่นานก็เลิก ยังไงเราก็ต้องเป็นตัวหลักแน่ๆ ขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนเศร้าซึมนะคะ หรือ depress เราก็อาจจะมีอาการรู้สึกเศร้า เบื่อหน่าย ท้อแท้ อะไรที่เคยทำไปแล้วมีความสุขก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิม รู้สึกแย่กับชีวิต โทษตัวเอง คิดว่าตัวเองไร้ค่า ไม่มีคุณค่า มีปัญหาเรื่องการกินการนอน สมาธิความจำแย่ ขี้หลงขี้ลืม คิดลบ หรือบางคนอาจจะมีถึงขั้นว่าอยากตาย ตรงนี้ก็ต้องระวังค่ะว่าอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะส่วนขั้นตอนที่ห้าก็คือขั้นตอนที่หลังจากที่เราผ่านทั้งสี่ขั้นตอนมาแล้วเนี่ย เราก็สามารถยอมรับได้ว่าเราเนี่ยเป็นแค่หนึ่งในโลกใบหนึ่งของเขา แล้วสำคัญที่มากกว่านั้นนะคือ และถ้าเมื่อเรายอมรับได้แล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการคิดยังไงว่าเราจะไปยังไงต่อ อย่างที่สอง เมื่อเราผ่านขั้นตอน loss reaction ไปแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาดูค่ะว่าความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนรักเนี่ย เราเนี่ยสูญเสียมันไปได้ไหม แต่ละคนเนี่ยมีคุณค่าให้แล้วก็ให้ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องความรักที่แตกต่างกันไป บางคนก็เชื่อว่าเราจะต้องรักแบบผัวเดียวเมียเดียว หรือโมโนแกมี่นะคะ แต่บางคนก็อาจจะเชื่อว่าคนเราสามารถมีความรักกับคนรักได้มากกว่าหนึ่งคน หรือโพลีแกมี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันค่ะ ว่าเราเนี่ยจะยอมรับได้มากน้อยแค่ไหน หลายๆ ครั้งเองเนี่ยที่หมอได้รับการปรึกษามาจากคนไข้เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ คนเราเนี่ยพอถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าคนรักเนี่ยไปมีโลกอีกหลายใบ แต่มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะเลิก เพราะมันอาจจะติดด้วยว่าเราเองก็ยังรักเขาอยู่ หรืออาจจะติดด้วยเศรษฐานะทางสังคม หรือด้วยเรื่องลูก เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ที่มันมีความโยงใยกันซับซ้อนนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้สามารถทำให้เราเนี่ยเลิกได้ทันที เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องมาเขียนค่ะว่าข้อดีข้อเสียของการที่เรายังอยู่ในวงจรคนรักมีโลกหลายใบอยู่คืออะไรกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะเราจะมาประกอบการพิจารณา อย่างข้อดีของการที่เราเนี่ยยังอยู่ในทนอยู่ในความรักของการที่คนรักมีโลกหลายใบเนี่ยก็คือเราเนี่ยก็ยังมีความสุขอยู่ คนรักบางคนเนี่ยก็อาจจะให้เวลากับเราเต็มที่ให้เราเป็นที่หนึ่ง ถ้าบางคนยอมรับได้ก็โอเค เกมก็จบ ก็คือก็อาจจะต้องมีการทำข้อตกลงกันค่ะว่ายังไงเนี่ยเบบีคนอื่นได้ แต่ต้องไม่พามาออกหน้า ไม่พามาระรานที่บ้าน ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราอีกนะคะ แต่ถ้ารับไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องคุยกันตรงๆว่าแล้วจะเอายังไงต่อ ข้อเสียเนี่ยของการที่มีคนรักหลายใบเนี่ย ก็อาจจะมีหลายอย่างเลย อย่างเช่นการที่เราเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมาน มานั่งน้อยว่าตอนนี้เนี่ยที่เขาไม่อยู่กับเราเนี่ยเขาไปอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า หรือเราก็อาจจะด้อยค่าตัวเราเองว่าเป็นเพราะเราไม่ดีหรือเปล่านะ เขาถึงไปมีโลกใบอื่นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเขียนข้อดีข้อเสียแล้วเนี่ยตัวเราเองเขียนแล้วแนะหมอแนะนำว่าให้ไปถามความคิดเห็นจากคนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่ตัวเราเองเนี่ยมันจมอยู่ในความทุกข์ การมองปัญหามันก็อาจจะไม่ได้สามารถมองปัญหาได้ครบรอบด้าน แต่ว่าถ้าเราถามจากบุคคลที่สามหรือคนอื่นๆรอบนอกเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นปัญหา เห็นข้อดีข้อเสียมากกว่าเราค่ะ แล้วเมื่อเราเนี่ยมาพิจารณาข้อดีข้อเสียแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาตัดสินใจว่าเราจะยังไงกับความรักครั้งนี้ หมอแนะนำว่าต้องมีการคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรายอมรับไม่ได้จริงๆ อยากจะเลิก แต่คนรักขอโอกาส เราก็ต้องมีเกณฑ์การพิจารณาว่า เราจะให้โอกาสเขาได้มากน้อยแค่ไหน จะมีการเช็คมือถือหรือเปล่า หรือว่าเราจะมีมาตรการอะไรที่จะดูว่าคนรักเนี่ยมีเราเป็นแค่โลกใบเดียว แต่ในความเห็นส่วนตัวของหมอนะคะ ถ้าเกิดเขาเคยทำแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นนิสัยของเขาเอง ซึ่งพฤติกรรมที่เป็นนิสัยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เลิกได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีครั้งที่หนึ่งมันก็อาจจะมีครั้งที่สองครั้งที่สามอะค่ะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วแหละว่าเราจะยอมรับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็วันนี้เนี่ยที่เล่ามาเนี่ยก็เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีประสบการณ์อะไรอยากแชร์ สามารถส่งมาได้ที่ inbox Facebook Page Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ คำถามแต่ละอย่างเนี่ยหมอก็จะเอามาตอบเล่าเป็นคลิปวิดีโอให้ฟังกันค่ะ เรื่องของความรักเนี่ยมันมีหลายรูปแบบมากๆเลย ลึกลับซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีหลายคนที่อยากจะแชร์กัน ก็อย่าลืมส่งกันเข้ามานะคะ วันนี้หมอจะเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย